สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาบอกต่อนะคะว่าใช้อะไรหน้าถึงดีขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากตัวแรกนะคะเปิ้ลใช้ของแบรนด์ Rosco หมดเลยนะคะ ตัวแรกคือเจลล้างหน้านะคะ ตัวนี้นะคะอ่อนโยนมากๆ ผลิตจากประเทศเกาหลีค่ะ ผลิตจากสารสกัดดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็เขาช่วยเรื่องเออผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ เวลาเราล้างหน้าเสร็จนะคะ หน้าจะไม่แห้งตึง รู้สึกเหมือนเรามีแบบมีอะไรเคลือบผิวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความเหนียวหรืออะไรนะคะ ก็เหมือนถึงล้างหน้าสะอาดทั่วไปเลยค่ะ แต่แค่มันเหมือนเคลือบผิวให้แบบนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ จะไม่แห้งเหมือนเราใช้สบู่ทั่วๆไปหรือโฟมล้างหน้าทั่วๆไปที่ว่ามันเอียดเกินไปนะคะ ตัวนี้ลองเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Secret Forest Cream นะคะ ของแบรนด์ Rosco เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นครีมน้ำระเบิดนะคะ นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นออกชมพูชมพู แล้วก็พอเราทาสัมผัสที่ผิวหน้าเรานะคะ มันก็จะแตกตัวเป็นน้ำอะค่ะ เปิ้ลจะแต้มให้ดูนะคะ ตัวนี้เหมือนหลังมือเปิ้ล แล้วก็ถูไปนะคะ เนี่ยมันจะแบบวนๆๆแล้วมันคือมันไม่เหนียวเนอะหนาเลยนะคะ มันจะแตกตัวเป็นน้ำเลย นี่ทุกคนเห็นหยดน้ำไหมคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ ความล้ำของนวัตกรรมนะคะ ผลิตจากประเทศเกาหลีเหมือนกันนะคะ ตัวน้ำเนี่ยนะคะ มันจะมีความละเอียดมากกว่าครีมทั่วๆไปนะคะ มันเข้าถึงชั้นชั้น dermis เลยค่ะ เป็นผิวชั้นลึกนะคะ นี่คือเป็นน้ำเลยนะคะ มันจะไม่มีสัมผัสแบบเนื้อครีมเลยค่ะ แบบเหมือนเราทาน้ำเลยนะคะ อืม ตัวนี้ค่ะ ก็คือเกลี่ยได้จนทั่วใบหน้าคือ เอ่อ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็เกลี่ยทั่วเลย เพราะว่ามันเป็นน้ำค่ะ เห็นแววๆฉ่ำๆนี่คือมันเป็นน้ำที่กำลังซึมเข้าไปนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยเรื่อง เอ่อ ผิวฉ่ำน้ำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่หลักๆเขาคือเขาอะด้วยความที่เป็นเนื้อละเอียดนะคะ เขาซึมเข้าไปถึงชั้นผิวชั้นลึกๆเลยนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ ผลักสารพิษ สารเคมี หรือหน้าคนที่ว่าติดสารเคมีนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้เพื่อเคลียร์หน้าได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ มลภาวะฝุ่นควัน ฝุ่น พี เอ็ม นะคะ ตัวนี้ช่วยเคลียร์ ช่วยดีท็อกซ์นะคะ แต่บางคน ที่กังวลว่า เฮ้ย เราใช้ ฉันใช้แล้วสิวจะขึ้นไหม อะไรเงี้ย คือสำหรับคนที่พื้นฐานไม่ได้เป็นสิวนะคะ ก็จะไม่ได้ขับออกมาเป็นสิวมากนะคะ อาจจะเป็นเม็ดสองเม็ดไม่ได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่มีสิวแพ้สารติดสารแบบสิวเยอะทั่วหน้าค่ะ เขาจะมีการขับออก เพราะว่าอะไร เพราะว่าสารเคมีต่างๆเนี่ยมันฝังอยู่ใต้ชั้นผิวเราใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ขับออกแล้วเราเติมบำรุง เติมบำรุงนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราอะดีแค่แป๊บๆ แล้วก็ไอตัวสารที่อยู่ข้างในค่ะ มันก็จะผุดขึ้นมาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หน้าติดสารเคมีหรือ คนที่มีสิว อยู่แล้วมีสิวเยอะๆเนี่ยค่ะ ควรจะใช้อย่าไปกลัวว่ามันจะเห่อะขึ้นนะคะ คือมันเห่อะ ถ้าคนเห่อะจริงๆ ก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยตัวต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นหน้าที่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีสิวนะคะ แต่น่าจะเป็นฝ้าหรือแค่อยากใช้เป็นตัวบำรุงเพื่อเพิ่มความแบบ นุ่มชุ่มชื่น เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวหน้านะคะ ก็จะไม่มีสิวเห่อะขึ้นมา คนที่ไม่ใช่เคยเป็นสิวอ่ะก็จะไม่มีสิวเห่อะขึ้นมานะคะ ค่ะ คนเป็นฝ้านะคะก็จะไม่ได้มีอะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสขึ้นเรื่อยๆ ลดรอยฝ้าเรื่อยๆนะคะ เพราะตัวนี้จะเข้าไปควบคุมไม่ให้เกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ จากใต้ชั้นผิวของเราใต้รากผิวของเรานะคะ ไม่ให้มันผลิตขึ้นมา ก็คือไปกำจัดตั้งแต่ต้นตอเลยนะคะ แล้วก็มันจะ ค่อยๆฟื้นฟูหน้าเราให้ดูอิ่มกระชับชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ คนที่หน้าโทรมเฉยๆนะคะ ต้องการแค่ตัวบำรุงดีๆนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ช่วยให้หน้าเรากระจ่างขึ้นไบรท์ขึ้นดูไม่โทรมนะคะ อืม ส่วนตัวต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีสิวค่ะ ตัวนี้สำคัญเลยนั่นก็คือตัว Acne นะคะ Acne Gel นะคะ เป็นเจลแต้มสิวค่ะ น้องจะเป็นเจลนะคะ ก็คือเราแต้มเข้าไปได้เลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เนื้อใสๆอย่างนี้เลยค่ะ เป็นเจลแบบนี้เลยนะคะ เราแต้มเข้าไปก็คือครีมมันผลักออกมาใช่ไหม มันได้ทำหน้าที่ผลักกับสารออกมาแล้ว เราก็ใช้ตัวเจลแต้มสิวเนี่ยแหละค่ะ แต้มให้มันอ่ะหายเร็วมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสิวอักเสบนะคะ แค่คืนเดียวก็รู้เรื่องเลยค่ะ จะรู้สึกว่ามันอ่ะหายไม่เจ็บนะคะ ปกติเราเป็นสิวอักเสบ สิวหัวหนองนะคะ ก็จะเจ็บอันนี้เห็นไหมคะ มันเป็นเนื้อเจล เพราะพอเราทาไปอ่ะ มันจะแบบเหมือนเป็นน้ำเลย แตกตัวเป็นน้ำ ก็คือเจลอะค่ะ พอเรา เนื้อเจลทั่วไปเลยก็คือทาไปปุ๊บมันก็คือเป็น น้ำเป็นเจลหายไปเลยค่ะ ไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะที่ใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปของเราเลยก็คือตัวเซรั่มนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ย เอ่อมาจากฝรั่งเศสนะคะ ทำไมเจ้าของแบรนด์ถึงเลือกฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยประชากรของเขาเนี่ยมีกระมากพอๆกับคนไทยเลยนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยก็ชอบอาบแดด แล้วก็กระเขาจะขึ้นตามหน้าเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเซรั่มดีๆ เซรั่มที่แก้ฝ้าดีๆเนี่ย จากฝรั่งเศสเนี่ยของดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้องจะมีความ เอ่อเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ค่ะเข้มข้นมากหยดให้ดูนะคะ และ ความเข้มข้นของเขาทำให้เราใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆค่ะคือเห็นน้องขวดเท่านี้นะคะแต่น้องสามารถใช้ได้ถึงสองเดือนนะคะ เอ่อเหมือนกับครีมลืมบอกไปว่าครีมก็ใช้ได้สองเดือนค่ะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลใช้ เอ่อใช้สองหยดค่ะ แค่สองหยดเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะหยดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะน้องมีความแบบเข้มข้นกว่าจะย้อยลงไปด้านล่างเห็นไหมคะ พอเปิ้ลยกขึ้นแล้วคือกว่าน้องจะย้อยลงไปก็คือมีความเข้มข้นแต่ในความเข้มข้นของเขานะคะเขาจะ มีความซึมไว คือเราทาไปนะคะนี่ หน้ามันจะฉ่ำแวว คือแป๊บเดียวเท่านั้นน้องก็จะซึมเข้าไปเลยค่ะพอซึมเข้าไปนะคะน้องก็ทิ้งความ แวววาว ของผิวเหมือนผิวได้เติมน้ำเติมออกซิเจนเข้าไปนะคะตัวนี้จะช่วยลดเรื่องรอยดำรอยแดงลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยอิ่มฉ่ำวาว มากขึ้นเพิ่มความกระจ่างใส ไม่ทำให้หน้าโทรมนะคะตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็น้องก็มีเอกสิทธิ์เฉพาะตัวด้วยนะคะก็คือส้มแขกนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ลดรอยดำลดเม็ดสีเมลานินได้ดีกว่าอัลฟาอาบูตินนะคะถึงสิบเท่าเลยนะคะเป็นเอกสิทธิ์ให้น้องใช้ได้แค่เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะแบรนด์โรสโกแบรนด์เดียวนะคะที่ใช้ได้นะคะแล้วก็ขายได้แค่เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะดูค่ะ คือน้องซึมเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็รูปก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีแบบ คือรู้สึกแหละว่ามีอะไรเคลือบผิวอยู่แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบรำคาญหรือว่าเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะเพราะเป็นเซรั่มที่ซึมไวมากๆเข้มข้นซึมไวแล้วก็ทิ้งความแวววาว เนี่ยนะคะทิ้งความแวววาวไว้นะคะ ตัวนี้ติดมากเลยนะคะแนะนำเลย ตัวต่อไปนะคะเปิ้ลก็ใช้การทานนะคะก็คือทานเป็นซาคานะคอลลาเจนเอ็กเทนนะคะหรือคอลลาเจนของแม่ชมค่ะคุณชมพู่เขาเลือกแล้วนะคะว่าเออมันดีมันมีสารสกัดที่ดีนะคะ ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะแลบที่ผลิตตัวนี้นะคะก็คือแลบผลิตยาชั้นนำของประเทศนะคะซึ่งเราไว้ใจการันตีถึงคุณภาพแล้วก็ ความปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วนะคะผลิตยาเราก็ต้อง ปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มีสิบสี่แคปซูลนะคะเราทานได้สิบสี่วันนะคะ หนึ่งวันก็คือหนึ่งแคปซูล ตัวแคปซูลมันนะคะดีมากๆเลยนะคะ นี่ทานง่ายมากเราไม่ต้องไปเสียเวลาชงหรือว่า นำไปผสมกับอะไรเพื่อจะทานให้ง่ายแต่เขามาในรูปแบบแบบนี้นะคะง่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ใช่แบบเม็ดตอกนะคะถ้าเกิดเป็นเม็ดตอกเนี่ยเวลาทานจะฝืดคอมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็คือลื่นแล้วก็ลงไป ได้เลยนะคะทานตอนก่อนนอนหรือท้องว่างนะคะ ทานหลังจากทานอาหารไปประมาณสามชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้องทำงานได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างนะคะถ้าคนที่นอนไม่ค่อยหลับคือเหมือนกับเปิ้ลหรือว่าใครที่อายุสามสิบบวกเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองแบบกลางคืนจะนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ เราทานตัวนี้นะคะจะรู้สึกหลับสนิทมากขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นยานอนหลับอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ใช่ว่าทานตอนเช้าแล้วจะรู้สึกง่วงนอนนะคะมันไม่ได้ทำให้ง่วงนอนค่ะมันแค่ทำให้กระบวนการพักผ่อนของเราค่ะ ได้หลับได้ดีมากขึ้นหลับสนิทมากขึ้นค่ะตัวนี้ดีมากเลยค่ะ จบแล้วนะคะกับ ทุกตัวที่เปิ้ลแนะนำไปนะคะ ออยากจะบอกว่าทุกตัวเปิ้ลทานเองทดลองเองนะคะก่อนที่จะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้คือการันตีความปลอดภัย ความปลอดภัยมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะแล้วก็โรงงานผลิตของเขาเนี่ยเปิ้ลลืมบอกว่าไอตัวโรงงานที่ผลิตออของเกาหลีเนี่ยนะคะ จะเป็น ระดับ เคาน์เตอร์แบรนด์พรีเมียมนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ เรารู้จักคนไทยหลายคนรู้จักนะคะถ้าเกิดใครอยากจะทราบนะคะก็ทักแชทเปิ้ลได้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะส่งให้ดูนะคะว่า โรงงานที่ผลิตที่เดียวกันเนี่ยมีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ส่วนตัวอื่นนะคะก็คือ มีมาตรฐานอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์ของเรานะคะ อยากที่จะนำสินค้าดีๆจากทุกมุมโลกนะคะเพื่อมาเสิร์ฟให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่เป็นธรรมมากที่สุดคือราคาแต่ละตัวไม่แพงเลยนะคะถ้าเทียบกับคุณภาพที่เราจะได้รับ ทำไมเราถึงไม่ผลิตในโรงงานที่เดียวกันหมดเลยทั้งครีมคอลลาเจนทั้งเซรั่มทั้ง cleansing gel เอ่อเซรั่มหรือว่าครีมอะไรพวกเนี้ยทำไมไม่ผลิตที่เดียวกันหมดเลยก็เพราะว่าแต่ละที่นะคะเขาจะมีความเด่นความดังในแต่ละจุดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ให้ลูกค้าแบรนด์โรสโกนะคะได้แต่ของที่ดีๆสิ่งที่ดีๆนะคะ โอเคถ้าใคร สงสัยอะไรตรงไหนนะคะก็คือสามารถทักแชทเปิ้ลได้นะคะแล้วก็เปิ้ลเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะขายและจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าของเรามีใบรับรองอยู่แล้วนะคะมาตรฐาน อยู่แล้วแล้วก็สารพิษต่างๆนะคะไม่มีค่ะ มีการตรวจเรียบร้อยนะคะไม่มีมีอย.ไทยด้วยนะคะ เป็นเลขที่จดแจ้งนะคะ วันนี้เปิ้ลไปแล้วค่ะบ๊ายบาย